เห็นต้นไม้ต้นนี้แล้วก็นึกถึงนะว่า ถ้าเขาจะเกลียดยืนเฉยๆเขาก็เกลียด ดอกก็สวยดี แต่ถ้าหากว่าไปตั้งหรือว่าไปขึ้นอยู่ที่หน้าบ้านคนเนี่ยไปขวางทางเข้าเนี่ยเขาก็เกลียดนะโยม แกมาขึ้นอะไรของแกตรงนี้ <laughs> ก็นึกถึงว่ายืนเฉยๆเขาก็รักถ้าเขาจะรักกันนะ ยืนเฉยๆเขาก็เกลียดถ้าเขาจะเกลียดนะ แต่มันไม่ใช่ว่ามันไม่มีเหตุ มีเหตุคือบางทีเรายืนเฉยๆแต่เราไปยืนหน้าบ้านเขาไหม นะบางคนบอกว่า เราก็หล่อของเราบางคนเขาหน้าตาหล่อเราก็หล่อของเราแต่ทำไมเขามาอิจฉาในความหล่อของเราเขาเกลียดเรา ก็มันไปหล่อเกินหน้าเกินตาเขาไปสวยเกินหน้าเกินตาเขาไปรวยเกินหน้าเกินตาเขาทั้งที่บางคนก็รวยด้วยความซื่อสัตย์หล่อด้วยบุญเดิมของเขาแต่บังเอิญไปเจอกับคนริษยาอิจฉาตาร้อนเห็นใครดีกว่าไม่ได้ยืนเฉยๆเขาก็เกลียด นะเดินเฉยๆเขาก็เกลียดต้นไม้ต้นนี้มาขึ้นอยู่ตรงนี้ถ้าหากว่าขึ้นอยู่ตรงนี้ไปหน้าบ้านไปรบกวนทางเข้าบ้านเขารถเฉี่ยวรถชนรถเขาสีถลอกเขาก็เกลียด ทุกอย่างมันมีเหตุหมดเลยโยมพระพุทธเจ้าตรัสถึงเรื่องของเหตุ นะไม่มีอะไรเกิดขึ้นโดยไม่มีเหตุ มันมีเหตุของมันฉะนั้นวันนี้ถ้าหากว่าใครที่ถูกคนอื่นเกลียด ก็ขอให้นึกว่ามันต้องมีเหตุแบบข้ามชาติมานะมีความหมั่นไส้ข้ามชาติมานะพยายามไปลดกรรมตัวนี้ดีกว่าคือไม่ไปเสริมกรรมต่อเอ้ามาเกลียดฉันทำไมฉันก็ดีกับคุณนะฉันก็รวยด้วยความบริสุทธิ์ของฉันนะซื่อๆของฉันทำงานด้วยนะความเพียรของฉันมาเกลียดฉันทำไมมาอิจฉาฉันทำไมก็นึกในใจว่า มันก็ต้องมีความผูกพันด้วยอำนาจแบบอารมณ์ดำๆอึมครึมกันมาอย่างเนี้ยไม่รู้กี่ชาติเหมือนพระเทวทัตพระพุทธเจ้าเนี่ยพระพุทธเจ้ามองพระเทวทัตดีพระเทวทัตมองพระพุทธเจ้าไม่ดีต่อให้พระพุทธเจ้าดีพระเทวทัตก็ยังมองไม่ดีอยู่อย่างนั้นเอง ดังนี้ก็ต้นไม้ต้นนี้นะต้นทองอุไรดอกสวยขนาดไหนก็ตามทีแต่ ถ้าไปขึ้นผิดที่ นะเขาก็ดีของเขาเขาก็ดีโดยความเป็นต้นไม้แบบนี้ของเขาแต่ คนจะไม่ชอบทันทีถ้าไปรกหน้าบ้านที่เขาไม่ชอบถ้าไปขึ้นขวางทางเขา เช่นเดียวกันวันนี้เราห้ามใครไม่ให้เกลียดเราเป็นไปไม่ได้แน่นอน แต่เราจะทำใจของเราให้เป็นสุขได้ไหมแค่นั้นเอง ถ้าเขาจะรักยืนเฉยๆเขาก็รักถ้าเขาจะเกลียดยืนเฉยๆเขาก็เกลียดนะโยม นะทุกอย่างเกิดจากเหตุนะเราทุกคนมีกรรมเป็นของตนรับผิดชอบในกรรมของตนอย่างไม่สร้างกรรมเพิ่มแค่นั้นก็พอ นะก็ขอเจริญพรวันนี้ตอนนี้ก็เก็บดอกรายวันไปเรื่อยๆโยม นะ <laughs> เก็บดอกรายวัน มีความสุขกับสิ่งที่มือเอื้อมถึงตรงนี้ดี นะมือเราเอื้อมถึงความสุขยังไงอยู่กับลูกกับหลานกับครอบครัวช่วงโควิดแบบนี้ก็อยู่ด้วยกันแบบมีความสุข อาจจะไม่มีเงินทองมากมายแต่มันเอื้อมถึงมันได้กินข้าวได้ป้อนข้าวลูกเอื้อมถึงจริงๆความสุขที่เอื้อมถึง อาจจะไม่ต้องไปไขว่คว้าที่ไกลถ้ามันคว้าไม่ได้จริงๆก็ขอเจริญพรกับสิ่งเล็กๆน้อยๆที่เห็นในทุกวันทุกวัน อาจไม่ใช่กรรมผูกพันเสียหมดทุกเรื่องนะโยม แต่อาจจะเกิดจากจิตของเราที่ไม่เคยฝึกไว้ เราไปเกลียดคนโน้นเกลียดคนนี้ไปเรื่อย นะก็เกิดจากจิตของคนนี่แหละ ที่ไม่ได้ฝึกไว้ อย่าเกลียดใคร อย่าโกรธใครดีที่สุด